นะครับ สวัสดีครับ ผมอ้ำ KSM
Okay.
ชื่อเจนจ้ะ
ขวัญค่ะ
คลิปนี้พวกเราจะมายำมะไฟกินนะครับ นี่ครับ ผลมะไฟครับ
Wow.
รสชาติของมันก็เดี๋ยวจะมาชิมดูนะครับ
นั่งขี้แล้วเนี่ย
รสชาติของมันก็จะออกเปรี้ยวๆครับ
หวานเลยไม่เปรี้ยว
นี่แหละครับคือเหตุผลที่พวกเราจะเอามายำครับ ก็มาเริ่มปอกเปลือกกันเลยครับ
Okay.
เอาเปลือกทิ้ง เอาเนื้อไว้
บอก
เนื้อเอาเม็ด
เอาเนื้อไว้
แกะเนื้อเลย
เม็ดมันล่ะ
เอาไว้
พี่บอกเอาเนื้อไว้
คงต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ กว่าจะได้เยอะเนี่ย <laughs> ตอนนี้ก็บรรยากาศเย็นสบายนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศยังครึ้มๆอยู่ครับ สาวๆได้ไปส่งเขียดไหม
ว่าจะไปแต่ไม่ไป
ทำไม
ไม่รู้
เคยไปไหม
วันนี้
เคย แต่ว่า
ไปตา เต
ไปจับเขียด
เตเต
ไม่จะไปจับขี้ควาย
เตไปตามเสียงแล้วไม่เจอ
<laughs> ครับทุกคนก็ไปเจอกันตอนแกะเปลือกเสร็จเลยครับ
Okay.
ยกอันนี้ออกก่อนครับ
บอกใครเขา บอกเองยกเองเงี้ยเหรอ
ก็มาเริ่มทำน้ำยำกันเลยครับ พริกผงครับ
Wow.
กะปิครับ
เกี่ยง
นั่นแหละ
ใส่น้ำปลายัง
ยัง
ไอ้ ไปเด้อ
หอมแดงครับ ใส่กระเทียมซอยลงไปครับ เอ้ย หอมแดงครับ
เข็มแดง
ไม่ใช่กับข้าวนะ
ครับทุกคนก็มาเริ่มราดน้ำยำกันเลยครับ
ที่ดังจักก็มันจักเลยนะ น้ำยำน้อยกรอบอ่ะ ใจหยี
ก็มาเริ่มกินกันเลยครับ
Okay.
นะครับใส่เต็มช้อนอย่างนี้นะครับ แซ่บว่ะ สดน้ำตามครับ
โล
เอาเพื่อเองไม่กินบ่ <laughs> นะครับ
ผมมิ่ง
มิ่งว่ะ
มิ่งสบาย
แซ่บๆครับทุกคน มอมอ มอ
เขาถามยัง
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 ทำอะไร
บอกเขาถามยัง
ผมมาไปจุด โอ้เข้ากันดีมากเลยครับ ละลายในปากเลยครับเนี่ย
ไม่ใช่ขนม
เออไม่ใช่ขนม
แล้วเขาข้าวแล้วก็ติด
เต็มช้อนเลยครับ อร่อยอร่อย คลิปนี้ตาสามาแปลกครับเงียบเลย
อ่านอีกไป
ตัวชวนคุยไม่อยู่
เข้ากันเข้ากัน หัวเราะอะไร เนื้อของมะไฟจะทำน้ำนะครับ
Okay.
ปั๊บมากิน
เดี๋ยวให้ช้อนก่อน
เอา เต็มช้อนอย่างนี้เลยครับ สวัสดีครับก่อน
ช้อนค่ะ
อร่อยไหมปั๊บ
อะไร
ผมมาจากไหน
มาจากบ้าน
บอก
ฮะ ที่โอพี่ที่อาบน้ำ
ในทีมงานตัวป่วนปั๊บไปไหนหมด
ไม่รู้
<laughs> ครับก็สำหรับคลิปนี้ ยำมะไฟก็อร่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็ต้องขอลากันไปเพียงแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย